أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณี ความจำเริญความโปรดปราน จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้อง ผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ รายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างผมชริฟวงศ์เสงี่ยมและท่านอาจารย์อามีนรอนา ในประเด็นที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับว่าในรอบๆท่านนบี นะครับก็คือชาวมุฮาญิรีนและอันซอรในรอบๆชาวมุฮาญิรีนและอันซอรก็เป็นมีพวกมุนาเฟิกอยู่ปะปาย นะครับแต่ชาวชีอะห์ผู้รู้ชีอะห์บิดเบือนไปแปลว่ารอบๆท่านนบีเนี่ยคือมุนาเฟิกเลยหน้าไหว้หลังหลอกเลยเพื่อที่จะดิสเครดิต
อืม อืม อืม
ซอฮาบะห์ กล่าวร้ายใส่ร้ายบรรดาซอฮาบะห์ที่อัลลอฮ์รับรองว่าเป็นชาวสวรรค์
อืม
ที่อัลลอฮ์รับรองเป็นชาวสวรรค์แต่ใส่ร้ายชาวสวรรค์ที่อัลลอฮ์รับรองพวกเขาเป็นชาวสวรรค์ใส่ร้ายว่าเขาเป็นมุนาฟิกอยู่ในนรกชั้นต่ำสุด
อืม
เป็นการบิดเบือนอย่างชัดเจน แปลคำว่าก้า นะครับแปลคำว่ากุ้มในภาษาอาหรับเป็นคำว่าก้าความหมายก็เพี้ยนไปแล้ว
เป็นก้า อืม
ตรงนี้
พวกเจ้าเป็นท่านคนเดียว
นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์อามีนจึงต้องมาชี้แจงเพราะพี่พี่น้องถามมาไปดูผู้รู้ระดับประเทศผู้นำประเทศของผู้นำชีอะห์ของประเทศไทยแปลเพี้ยนบิดเบือน
อืม
เราพิสูจน์ว่าบิดเบือนจริงๆนะครับมีวิดีโอเป็นหลักฐาน
อืม อืม
อาจารย์อามีนก็ต้องมาชี้แจงว่าเป็นอย่างไรสาเหตุที่ชีอะห์พยายามจะดิสเครดิตใส่ร้ายบรรดาซอฮาบะห์ ก็เพราะอะไรครับก็เพราะว่าเราเนี่ยรับศาสนาของเราเนี่ยนะ จากซอฮาบะห์ด้วยที่ไม่ใช่ลูกหลานนบีแล้วเราก็รับจากลูกหลานนบีด้วยชีอะห์ก็พยายามจะใส่ร้ายซอฮาบะห์ว่าพวกนี้เชื่อถือไม่ได้เป็นมุนาฟิกเมื่อซอฮาบะห์เป็นมุนาฟิกตาม ความสะใจของผู้รู้ชีอะห์แล้วเนี่ย สิ่งที่เราปฏิบัติถือกันอยู่เนี่ยเป็นศาสนาเนี่ยที่เราสืบทอดมาจากซอฮาบะห์ผ่านจากซอฮาบะห์มาเนี่ยก็จบซุนนีก็จบล้มล่มละลายเลย ไม่เหลืออะไรดีแล้วเพราะรับศาสนาจากซอฮาบะห์มา แต่เราก็รับจากลูกหลานนบีด้วย นะครับแต่เขาพยายามจะดิสเครดิตซอฮาบะห์เพื่อทำให้หลักคำสอนของอะลิสุนนะห์ส่วนหนึ่งเลยส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้ ล่มละลาย ด้วยการดิสเครดิตที่หัวต้นเลยต้นของที่มาเลยก็คือบรรดาซอฮาบะห์ เมื่อซอฮาบะห์เชื่อถือไม่ได้แล้วเป็นมุนาฟิกเป็นกาเฟรแล้วซุนนีไม่ต้องพูดแล้ว
อืม
ท่านจะรับศาสนาจากกาเฟรได้ไงท่านจะรับศาสนาจากมุนาฟิกได้อย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นชีอะห์ก็พยายามจะทำยังไงก็ได้ ให้ซอฮาบะห์เป็นคนเลวเป็นกาเฟร แปลกประหลาดอย่างมาก
อืม
นะครับแปลกประหลาดอย่างมากลูกศิษย์ของท่านนบีมุฮัมมัดท่านนบีมุฮัมมัดสอนมาด้วยตัวท่านเอง อบรมบ่มนิสัยมาด้วยตัวของท่านเอง กลับกลายเป็นว่าบุคคลที่ยอมออกไปรบในสนามรบยอมเอาชีวิตเสี่ยง ยอมตาย กลับกลายเป็นว่าท่านนบีเสียชีวิตหักหลังท่านนบี ไม่กินกับสติปัญญา ไม่กินกับสติปัญญาเพราะฉะนั้นชีอะห์ก็พยายามเอาหลักฐานบางต้นที่บิดพอจะบิดได้หลอกพี่น้องซุนนีนะแล้วเอามาบิดหลอกคนที่ไม่รู้ภาษาอาหรับ ท่านพี่น้องซุนนีที่ไม่มีความรู้ภาษาอาหรับอ๋ออย่างนี้จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ แต่ไม่ยอมเอาหลักฐานที่ท่านนบีเนี่ยชมเชยซอฮาบะห์อัลลอฮ์ชมเชยซอฮาบะห์มาเลย ปกปิดหลักฐาน ปกปิดหลักฐานเอาไว้เป็นบาปอันร้ายแรงมาก อาจารย์อามิน มีต่อใช่ไหม
ครับ
ในเรื่องเดิม
ยังไม่จบ
ยังไม่จบอาจารย์อามินทักทายพี่น้องแล้วอาจารย์อามินต่อเลยครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์มีประเด็นไหนครับที่อาจารย์
ครับ
ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว
ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วเราก็ยังอยู่กันที่โองการเดิม
ครับ
ผู้ที่อยู่รอบๆพวกเจ้าซึ่ง เท้าความอีกสักนิดหนึ่งพี่น้องพี่น้องไปเปิดอ่านเอาเองผมจะไม่ย้อนแล้วคือเราพูดกันในครั้งที่แล้วแล้วว่า
ครับ ครับ
โองการ ที่เก้า ซูเราะห์ลำดับที่เก้าคือซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยอัลลอฮ์ได้พูดถึงบรรดาซอฮาบะห์ที่ถูกเรียกว่าชาวมุฮาญิรีน และอันซอร และในโองการอายะห์ต่อมาเนี่ย
ครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งอัลลอฮ์ก็พูดถึงอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งคือคือประทานโทษในในโองการที่หนึ่งร้อย ที่อัลลอฮ์พูดถึงบรรดาซอฮาบะห์ที่เรียกมุฮาญิรีนและอันซอรเนี่ยอัลลอฮ์ได้รับรองสวรรค์ให้พวกเขาแล้ว
ครับ อืม
และในโองการถัดมาอัลลอฮ์ก็พูดถึงชาวอาหรับ ที่เป็นชาวอาหรับและก็ชาวมาดีนะห์ชาวพื้นเมืองมาดีนะห์
ครับ
ซึ่งอยู่รอบๆบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยพวกนี้เป็นมุนาฟิก
อืม
ก็คือโองการใน อายะห์ที่หนึ่งร้อยหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าวะมิมมันเฮาละกุมมินัลอารอบิมุนาฟิกูน และส่วนหนึ่งจากผู้ที่อยู่รอบๆพวกเจ้าก็คือมุฮาญิรีนและอันซอร
ครับ
เป็นมุนาฟิก วะมินอะฮลิลมะดีนะติและจากชาวมะดีนะห์ด้วย
อืม
พวกนี้เป็นมุนาฟิก มารดูอะลันนิฟากอยู่บนความกลับกลอกสับปรับกลิ้งไปกลิ้งมา
อืม ครับ
นี่คือลักษณะพวกเขาทีนี้จุดเด่นอยู่นี่อาจารย์ชริฟ
ครับ
ลาตะละมุฮุม นะฮนุนะละมุฮุม
เจ้ามุฮัมมัดเนี่ยไม่รู้เขาไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร
ไม่รู้ คืออัลลอฮ์บอกว่ามุฮัมมัดพวกนี้เนี่ยกลับกลอกขั้นรุนแรงเจ้านี่ไม่รู้ความกลับกลอกของเขาเลยแต่อัลลอฮ์เนี่ยทรงรู้
ของเขาอ่า แล้วก็
ชีอะห์จะใช้คำว่าเนี่ยเจ้าไม่รู้เนี่ยมาเป็นหลักฐานว่านี่เนี่ยความกลับกลอกพวกนี้รุนแรงมาก
มุฮัมมัดไม่มีทางรู้
ไม่รู้เพราะฉะนั้นพยายามจะสื่อให้ได้เป็นซอฮาบะห์ไง
อาจจะเอาซอฮาบะห์ให้ได้
เพราะเป็นเพราะเป็นความกลับกลอกที่แบบแม้ว่าอยู่ข้างนบีหลับนอนกับนบี แม้กระทั่งท่านหญิงไอชาก็ถูกเรียกว่ากลับกลอกแม้กระทั่งอบูบักรก็อยู่ในถ้ำด้วยกันก็กลับกลอก
คือมัน คืออาจารย์โทษมันชัดตั้งแต่เฮาหลักกุ้มแล้วอะ รอบๆเจ้า
ก็เดี๋ยวก็
หลายๆคนไม่ใช่รอบๆนบี
เฮาละเฮาละกุ้มเดี๋ยวก็จะจะคอสเหลือแค่อารุณเบสอย่างเดียวแล้วไง
ใช่ไหมอ่าเขาอาจจะไป
เออใช่
คอสโดยไม่มีหลักฐานนี่เป็นอย่างนั้น
ทีนี้คือคือจุดของเขาคือว่าเขาพยายามจะบอกว่า ที่อัลลอฮ์ได้พูดว่าเจ้าเนี่ยไม่รู้พวกเขาไม่ไม่ทันเล่ห์กลพวกเขาหรอกไม่รู้ธาตุแท้พวกเขาดอกเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยจะเป็นหลักฐาน ว่าซอฮาบะห์เนี่ยเก็บ ความ เขาเรียกเร้นลับของความกลับกลอกและค่อยระเบิดอีกทีหลังจากนบีตายไป
โอ้โหตั้งทฤษฎีรวยสวยมัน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 ไม่ใช่สวยหรูมัน
ตั้งใช่ คืออาจารย์ชริฟเนี่ยแหละ
เลวร้ายอ่ะ
เอาอายะฮ์กุรอานต้นเดียวแล้วก็ลากเข้าความเชื่อตัวเองอีกต้นเดียว
อืม
อัลลอฮ์พูดในโองการนี้ตอนที่นบีอพยพไปใหม่ๆตอนนั้นอัลลอฮ์เตือนนบีให้รู้ว่ามีมุนาฟิกอยู่
ที่
ที่เป็นชาวพื้นเมืองมะดีนะห์
อืมมาดีนะ
อัลลอฮ์เตือนซึ่งอัลลอฮ์บอกว่านบีเนี่ย ความเป็นมนุษย์ของนบีอย่างเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้ไม่ทันเล่ห์กลพวกเขาแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าอีกสิบกว่าปีต่อมาหลังจากอิสลามประสบชัยชนะแล้วอัลลอฮ์จะก็ยังไม่บอกกันนั่นแหละมุนาฟิก
อ่าอ่า อาจารย์
โองการนี้มันเป็นโองการตอนที่ไปแรกๆกำลังเตือนถึงสภาพแต่ณเวณหลังๆมาหลังจากที่นบีได้พิชิตหลังจากที่นบีได้ขึ้นมาปราบปรามมุนาฟิกปราบปรามกลุ่มที่ทำสงครามกับท่านมากมาย
อืม
มุนาฟิกมันก็เกิดโองการอื่นอัลลอฮ์มามากระชากหน้ากาก
อาจารย์
อืม
ถ้าผม ผมนึกอะไรได้อย่างนะ
อืม
คือโอ้โหคือชีอะห์เนี่ยกำลังว่านบีนะอาจารย์มีหลักฐานใช่ไหมว่าอิหมัมบรรดาอิหมัมของชีอะห์ที่เชื่อกันอิหมัมสิบสอง เขาบอกว่าอิหมัมเนี่ยรู้
รู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่าง
ในโลกเนี่ย
ในโลกรู้ว่าใครคิดอะไรรู้หมด แต่เขากำลังจะบอกว่าท่านนบีเนี่ยโอ้โหตกต่ำแย่กว่าอิหมัมเพราะอัลลอฮ์บอกชัดเจนว่านบีเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้แม่อาจารย์ชริฟลืมไป ไม่รู้
ความกลับกลอกของมุนาฟิกเป็นไงแต่ชีอะห์มีหลักฐานชัดเจนนะบรรดาอิหมัมของชีอะห์รู้ไส้รู้พุงรู้ทั้งหมดเลย
รู้แม้กระทั่งวันตาย
รู้แม้กระทั่งวันตายของตัวเอง
คือเอางี้ผมลืมเอาหนังสือมาหนังสือแปลภาษาไทยนานมากเล่มนี้
ครับ
ใช้ชื่อมันชื่อหนังสือว่าหลักศรัทธาของแนวทางอิมามียะห์
อืม
คือหลักศรัทธาของชีอะห์เขียนโดยเชค มุฮัมมัดเรดออัลมุซัฟฟัร
ครับ
แปลโดยอาจารย์ไรนาถอรุณรังสี
มีอะไรในหนังสือเล่มนี้
คือในหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ถ้าโอกาสหน้านะ หน้าไหนเพราะว่าบางทีเวลาเรามาถ่ายรายการเราถ่ายกันหลายเทคอาจจะโอกาสหน้าเดี๋ยวเอามาฉายให้ดู
อ่า อ้าวมีอะไรอะก่อนอ้าวมีอะไรก่อน
มันจะมีอยู่บทหนึ่งบทว่าด้วยการศรัทธาต่อบรรดาอิหม่ามเขาบอกว่าเราขอยืนยันว่าบรรดาอิหม่ามมันรู้ทุกอย่าง
โอ้โห
ทุกที่ทุกเวลา
เห็นไหม
แต่อ๋อนบีนี่ไม่รู้เลย
แกแต่อายะนี้อายะนี้อัลลอฮ์บอกนบีว่าไง
เจ้านี่ไม่รู้ธาตุแท้มุนาฟิกหรอก
โอ้โหนี่
อืม
ชีอะห์กำลังจะบอกว่ามูฮัมมัดนี่โอ้โหแย่กว่าบรรดาอิหมัมนะสภาพตกต่ำกว่าอิหมัม
อืม อืม
คนรอบๆเป็นมุนาฟิกนี่ก็ไม่มีความรอบรู้กุรอานนะครับไม่ใช่หะดีษนะกุรอานนะ แต่สิ่งที่ชีอะห์เชื่อเนี่ยอิหมัมรอบรู้ทุกสิ่งรู้ทุกสรรพสิ่งรู้วันตายตัวเองด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นอายะนี้เนี่ยก็พิสูจน์ความหลงผิด ของ ผู้รู้ชีอะห์ที่หลอกพี่น้องซุนนีอยู่เนี่ย
อืม
รู้พี่น้องที่หลงไปเป็นชีอะห์เนี่ยว่า ท่านกำลังยกอิหมัมสูงกว่าท่านนบีมุฮัมมัดแล้วเพราะอัลลอฮ์บอกชัดเจนในอายะนี้
อืม
ว่าท่านนบีมุฮัมมัดไม่มีความรอบรู้ไม่รู้รู้ไม่ทันของพวกมุนาฟิกพวกสับปลัก
อืม
นะครับ
อืมทีนี้อาจารย์ชริฟคือถ้าเราเอาโองการเดียวเราก็ได้โองการเดียวแต่จริงๆไม่ใช่
อืม
โองการอย่างที่ผมบอกโองการนี้เนี่ยพูดถึงในช่วงแรกๆของการอพยพไปมะดีนะห์ซึ่งนบีต้องเผชิญกับมุนาฟิกที่ร้ายกาจ
ช่วงแรกๆอาจารย์เอาหลักฐานมาจากไหนช่วงแรกๆ
ช่วงแรกๆคือก็ต้องดูสาเหตุโองการประทานหนึ่ง
อัสบาบุนนุซูล
อัสบาบุนนูซูลอ่ะประการที่สองก็ต้องดูโองการอื่นๆที่มันขยายความว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะกระชากหน้ากากมุนาฟิกอะไรก็เยอะแยะ
อ๋อมีใช่ไหม
มี
อ๋อไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์มันขัดอาจารย์ชริฟถ้าจะเอาโองการที่อัลลอฮ์จะกระชากมาไว้หน้าก็โองการมุนาฟิกไว้หลังแล้วมันยังอัลลอฮ์
คือเอาละตอนแรกท่านเออใช่มันมีความสอดคล้องกันนะตอนแรกนบียังไม่รู้ใครเป็นใคร
ใช่ไหม อืม ใช่
เวลาอยู่อยู่ไปอัลลอฮ์กระชากว่าใครเป็นใคร
ใช่
มีใช่ไหมที่ว่า
มีมีอ่ะอัลลอฮ์บอกว่าละอิลลัมยันตะฮิลมุนาฟิกูนวัลลซีนฟีกุลูบิฮิมมะรดูวัลมุรญิฟูนฟิลมะดีนะติอัลลอฮ์บอกว่า
รับรอง
แน่นอนถ้าพวกมุนาฟิกีนและบรรดาผู้ที่ในหัวใจของเขามีโรค
อืม
ก็คือลักษณะของมุนาฟิก
ครับครับ
และกลุ่มผู้ก่อกวนความสงบไอ้พวกที่ บ่อนทำลายอิสลาม
อืมอืม
ในนครมะดีนะห์
อืมทำไมทำไม
ในนครมะดีนะห์ไม่ยอมระงับไอ้ความเลวร้ายของตัวเองเนี่ยนะอัลลอฮ์บอกว่า ลานุกริยันนะกะบิฮิมซุมมะลายูจาวิรูนะกะฟีฮาอิลลากอลีลา
แปลว่า
อัลลอฮ์ได้สัญญานบีว่าถ้าพวกนี้ยังไม่หยุดคืออัลลอฮ์ลงกุรอานนี้มาขู่กันนะมาขู่พวกนั้น
อืม
อัลลอฮ์บอกว่าแน่นอนถ้าพวกนี้ยังไม่พวก ผู้ก่อความไม่สงบที่อยู่ในนครมะดีนะห์พวกกลอกกลิ้งทั้งหลายเนี่ยไม่ยอมหยุดที่จะก่อความ บ่อนทำลายอิสลามเนี่ย
อืมอืม
อัลลอฮ์ได้สัญญาว่าจะให้นบีมุฮัมมัดมีอำนาจเหนือพวกเขาและพวกเขาเนี่ยจะถูกขับไล่ จะไม่กลับมาพำนักเป็นเพื่อนบ้านของเจ้า
โอ้แสดงว่าถูกเปิดเผย
อีกเว้นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น
สุแสดงว่าถูกเปิดเผยแล้ว
ถูกเปิดเผยแล้วเนี่ยซูเราะห์อัลอาซาบซูเราะห์ที่สามสิบสามโองการที่หกสิบ
อ่ะ หกสิบอืม
โองการนี้ชริฟอาจารย์ชริฟโองการนี้เนี่ยเป็นโองการที่อัลลอฮ์ท่านอิหม่ามรอซีได้บอกว่าโองการนี้เนี่ยเป็นโองการที่อัลลอฮ์ได้สัญญากับนบี
ชัดเจน อืม
คือโองการนี้อัลลอฮ์ได้พูดกับนบีตอนที่เกิดสงครามอะไรล่ะสงครามอาซาบ
ครับ ครับ
ที่นบีเนี่ยโอ้โหถูกทดสอบรุนแรง
อืม
ด้านหนึ่งก็พวก พวกมุชริกจากอาหรับยกทัพมาแต่ฆ่ามุสลิมอีกด้านหนึ่งก็ไอ้พวกมุนาฟิกที่อยู่ในนครมะดีนะห์
อืม
ไปเป็นไส้ศึกให้นบีเนี่ยถูกทดสอบอย่างรุนแรงอัลลอฮ์ได้สัญญากับนบีว่าอัลลอฮ์จะ
อืม
มอบชัยชนะ
กระชากหน้ากาก
และพวกนี้จะถูกจะไม่กลับมาอีกแล้วแต่ประทานโทษนะชริฟอบูบักรในมุนาฟิกหัวโจกในแนวทางชีอะห์
เปิดเผย ชีอะห์เชื่ออย่างนี้
อุมัรเนี่ยเป็นมุนาฟิกหัวโจกอุมัรเนี่ยเลวยิ่งกว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยอิบนุซาลูนอีก
ตามความเชื่อชีอะห์
ตามความเชื่อชีอะห์ อุมัรเนี่ยเลวกว่า
คนที่อัล ลอฮ์บอกเป็นชาวสวรรค์ไอ้นบีบอกเป็นชาวสวรรค์
ใช่เพราะอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยอิบนุซาลูนมุนาฟิกแค่ไหนสุดท้ายก็ถูกกระชากหน้ากากก่อนที่นบีจะตาย
โอ้
แต่อุมัรเนี่ยก็อยู่ข้างนบีบ่อนทำลายนบีในความเชื่อชีอะห์นะ
อืม
จนกระทั่งนบีตายไปแล้วก็ปล้นตำแหน่งลูกหลานของท่านรังแกเข็นฆ่าบิดเบือนสุนนะห์ที่แท้จริงพังพินาศหมด
นี่ตามความเชื่อเขา
แต่ประทานโทษอบู
อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์จะขับไล่เขาไม่ให้กลับมาอีก
ใช่ ไม่ให้กลับมาพำนักเป็นเพื่อนบ้านของเจ้าอีก
แล้วยังไงศพท่านอบูบักรศพอุมัรนี่อยู่
อยู่ข้าง
ข้างนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เขาไม่รู้ยังไงใช่ไหมแล้วโองค์การนี้ชัดเจนอาจารย์ชริฟถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์อิสลาม ก่อนที่ท่านนบีจะเสียชีวิตไปเนี่ยท่านนบีได้สถาปนาอำนาจอย่างยิ่งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์แล้ว
อืม
บรรดาศัตรูของท่านได้ยอมสยบหมดแล้ว ฝรั่งเนี่ยนะอาจารย์
ยอมรับเลย
ยอมรับอาจารย์ชริฟดูนะ
โอ้โห
ฝรั่ง ที่เป็นคริสเตียนที่เป็นเขาเรียกนักบุรพาคดี
บูรพคดีอ่า
คนที่ศึกษาอิสลามไม่ว่าจะเป็นผมขอเอ่ยชื่อนะอย่างเช่น
อืม
อ่าอะไรล่ะ วัดวัดนี่เป็นเป็น นักบุรพาคดีเซอร์วิลเลียมมัวร์พวกเนี้ย
อืม
คนพวกนี้เนี่ยเขาพูดเลยนะหรือเช่นโรเบิร์ตฮาร์ตเนี่ยเขาบอกว่า ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ยไม่มีใครอีกแล้วที่จะมีอิทธิพล ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนอกจากมุฮัมมัด
โอ้ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ในนิตยสารไทม์นี่ก็ให้ท่านนิตยสารไทม์เป็นนิตยสารของพวกคริสเตียน
ที่เชื่อถือระดับโลก
เป็นพวกฝรั่งเป็นนิตยสารระดับโลกยกให้นบีเป็นอันดับหนึ่งมหาบุรุษอันดับหนึ่ง
อืม อัลลอฮุอักบัร
พระเยซูหรือพระพุทธเจ้าหรือนบีมูซาหรือโมเสสแม้รองลงมาอีก
รอง โอ้โห
เพราะอะไรอาจารย์ชริฟเพราะนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นผู้นำทุกด้านผู้นำด้านการเมืองผู้นำด้านวิทยาศาสตร์ผู้นำด้าน ศาสนาผู้นำทุกอย่างผู้นำทุกอย่างหมด
เป็นพ่อของลูก
เป็นพ่อของใช่เขาจึงมองว่านบีมุฮัมมัดสมบูรณ์ที่สุด
เป็นสามีของภรรยา โอ้โห
และที่สำคัญเขาบอกว่าไม่เคยมีใครในประวัติศาสตร์ของชาวอาหรับ
อืม
ที่สามารถทำให้คาบสมุทรอาระเบียซึ่งแตกเป็นเผ่าๆรบราฆ่าฟัน แบ่งกันเป็นตระกูล ไม่เคยมีใครทำได้
ให้เขา
แต่สามารถทำได้และภายในเวลายี่สิบห้าปี
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามปีภายในเวลายี่สิบสามปี
สั้นมาก
ชนชาติที่มาจากทะเลทรายอ่านหนังสือไม่ได้กินซากศพซีนาบูชารูปจวิต
อืม กินเหล้า
กลายเป็นมหาอำนาจที่ทลายอาณาจักรของพวกคริสเตียนอาณาจักรโรมัน
อัลลอฮฺอักบัรไม่มีใครทำได้
และ และภายในเวลายี่สิบสามปีนะชนชาติที่ศาสดาของเขาอ่านหนังสือไม่ออกผลิตหนังสือตัฟซีรผลิตหนังสืออิสลามแสนแสนเล่ม
โอ้โห นี่ชีอะห์กำลังดูถูก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะอาจารย์ชริฟเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งนักประวัติศาสตร์นะซุนนีนะไม่ต้องห่วงเขาอิจมะกันแล้วว่านบีเนี่ยสำเร็จอย่างสวยงามและก่อนเสีย
ท่านนบีมากกว่า อืม
ฝรั่งเองก็ยังบอกว่าท่านนบีได้สถาปนาอำนาจอย่างมั่นคง
โอ้โห
แต่ชีอะห์บอกว่าไม่ใช่ มุฮัมมัดนั่นก่อนตายเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
เห็นไหมนี่ขนาดชาวฝรั่งชาวตะวันตกผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมเขามาศึกษาอิสลามคือท่านพี่น้องมั่นใจเลยเขามาศึกษาอิสลามเนี่ยพวกนี้คือเขาเขาไม่มีความเป็นเข้าข้างชีอะห์เข้าข้างซุนนี
อืม อืม คือเขาเนี่ย ถ้าพูดตรงๆบทที่เขาด่านบีเขาก็ด่า
จะมาจับผิด ใช่
แต่บทที่เขาคิดว่าเขาไม่รู้จะตีตรงไหนนบีเขาก็ยอมรับ
ท่านพี่น้องดูอารมณ์คนนะคนที่เข้ามาในอิสลามมาศึกษาที่เป็นต่างศาสนิกเนี่ยเข้ามาจะจับผิดโดยตรงเลยเนี่ย
อืม อืม
แต่มีถ้ามีประเด็นไหนประเด็นหนึ่งประเด็นอะไรที่เขายอมรับเนี่ยนะ
อืม
พี่น้องว่าสุดไหมประเด็นนั้นนะ
อืม
เข้ามาจะจับผิด
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับความยิ่งใหญ่ของมูฮัมมัดสาวกมูฮัมมัดมูฮัมมัดปั้นสอนมาอย่างดี
อืม ใช่
ยอมรับในความยิ่งใหญ่ของประชาชาติ
อืม
ของมูฮัมมัดสาวกของมูฮัมมัดไปดินแดนต่างๆคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อ่านออกเขียนได้มีจริยธรรมอันดีงามเป็นผู้ที่ถวายตัวให้ศาสนา ชาวตะวันตกชื่นชม
อืม
ทั้งๆที่เข้ามาเพื่อจะจับผิดอิสลามโดยแท้เลย
คือ ชีอะห์นี่ขัดแย้งในตัวเอง สิ่งที่เขายกมาที่เขาให้นบีเป็นมหาบุรุษอันดับหนึ่งเขาก็ภูมิใจนะ
เห็นไหมเห็นไหม
แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาภูมิใจเนี่ยมันมาจากเงื่อนไขทางประวัติศาสตร์ที่มาจากการเขาเรียกความเชื่อของชาวซุนนีทั้งสิ้น
เงื่อนไข อ่าใช่อาจารย์
ใช่
เวลาตะวันตกชื่นชมท่านนบี
เขาไม่ได้ไปเอาประวัติศาสตร์ที่ชีอะห์เขียนหรอก
ชีอะห์ก็ชีอะห์ก็ไปดีใจด้วย
ใช่
แต่ว่าไอ้สิ่งที่จะมาจะเป็นที่มาแห่งความน่าชื่นชมการชมเชยเนี่ย
อืม
เงื่อนไขต่างๆปัจจัยต่างเป็นปัจจัยที่อะห์ลิสซุนนะห์เนี่ยมีอยู่แต่ชีอะห์ไม่เชื่อ
เชื่อทั้งสิ้นเชื่อทั้งสิ้น ไม่เชื่อเอาอย่างนี้อาจารย์ชริฟนบีมุฮัมมัดในทัศนะของชีอะห์นั้นไม่ต่างอะไรจากนบีมูซาหรือนบีอีสาหรือในแง่ของความสำเร็จนบีอีสาเหลือลูกศิษย์อยู่สิบสองท่าน
อืม อืม
นบีมูซานี่ก็ไม่รู้เหลืออยู่กี่คน
อืม
นบีมุฮัมมัดก็ไม่ต่างอะไร เหลืออยู่แค่กี่คนในความเชื่อชีอะห์
อ๋อในความเชื่อชีอะห์
ในความเชื่อชีอะห์ที่เป็นลูกศิษย์ที่จงรักภักดีสาวกที่จงรักภักดีเหลืออยู่แค่อาลี
อืม
อัลอับบาส
อืม
ซัลมานฟาริซี อัมมัดบินยาซิด
อบูซัรอัลกิฟารี
อบูซัรกิฟารี
อ่ามิกดาร์
มิกดาดหกคนนะผมนับนับได้แค่นี้นบีอีซานี่ยังสิบสองคน
<laughs> เป็นแสนท่านพี่น้อง
อืม
เหลือแค่หกหรือเจ็ดคน
อืม
ที่เหลือตกศาสนาหมดลูกศิษย์นบีเป็นแสน
แม้กระทั่งภรรยาเองก็เป็นคนบิดเบือนศาสนา
โอ้โหนี่สุดยอดเลย
ผมไม่เอานะมองนบีแบบนี้
โอ้โหแย่มาก
คืออาจารย์ชริฟแล้วเขาจะมองศาสนาเรายังไงเขาจะมองว่ามุฮัมมัดเนี่ยนะ คริสเตียนเขามองว่ามุฮัมมัดเนี่ยถ้ามองแบบแว่นตาชีอะห์นะ
อืม
มุฮัมมัดเนี่ยมา อุปโลกศาสนาจะแสวงหาอำนาจเข้าการเมืองตัวเองก่อนตายก็จะหาแหล่งสนับสนุนการเมืองก็ตั้งลูกเขยตัวเองเป็นผู้นำ
เห็นไหม
พอตั้งลูกเขยปุ๊บพ่อตารู้บรรดาผู้อาวุโสเป็นพันธมิตรของตัวเองคืออบูบักรอุมัรเป็นพ่อตารู้ชิงปฏิวัติล่วงหน้า
นี่มองอย่างใคร
มองแบบฝรั่ง
มองแบบฝรั่งกลุ่มหนึ่งที่เขา
ก็คือ มองมองเพราะว่าไปเอาความเชื่อชีอะห์อย่างนี้หนังสือชีอะห์ที่ชื่อว่าชำระประวัติศาสตร์อิสลามที่แปลเป็นไทยเนี่ย
อ่า อืม
จะให้เข้าใจยังไงมันต้องเข้าใจอย่างนี้
อืม
พอสุดท้ายคือไม่เหลืออะไรเลย
คืออย่าลืมว่าท่านพี่น้องชีอะห์เนี่ย
อืม
มุ่งมุ่งการมองในด้านลบแบบสุดๆไปที่ซอฮาบะห์
อืม
แต่ฝรั่งเนี่ยนะฝรั่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะมุ่งการมองในด้านลบสุดๆไปที่ตัวนบีเลย
อืม ตัวนบี
เห็นไหมเพราะฉะนั้นคำถามคือ
ใช่
ชีอะห์จะเอาสูตรฝรั่งไหมชีอะห์กำลังทำในสิ่งที่ฝรั่งทำกับนบีแต่ท่านทำกับบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบี
ก็ช่วยกันแย่อิสลามคนละมุมอ่ะ
ช่วยกันแย่อิสลามคนละมุม
อืม
พวกตะวันตกกลุ่มหนึ่งก็แย่ที่ตัวท่านนบีเลยเพื่อจะล้มอิสลามไปเลยว่าไม่ใช่ศาสนาที่แท้จริง
อืม อืม
ชีอะห์ก็แย่ที่ตัวบรรดาซอฮาบะห์
อืม
ไม่กล้าแตะนบี
อืม
เห็นไหมแย่กันคนละมุมฝรั่งแย่นบีกลุ่มนึงแย่นบีอยู่แย่ที่ตัวตน
อืม ใช่
discredit ที่ตัวนบีชีอะห์ discredit แย่ที่ตัวบรรดาซอฮาบะห์
อืม
ทำให้ศาสนาล้มเหลวไปเลยจบไปเลย
อาจารย์ชริฟเราคิดดูนะ คือมันขัดไปหมด อัลลอฮ์บอกว่ามุนาฟิกในในนครมะดีนะห์คนที่ก่อกวนในนครมะดีนะห์อัลลอฮ์สัญญาว่านบีอัลลอฮ์จะให้นบีมีชัยชนะเหนือพวกเขา
ครับ
แล้วอัลลอฮ์ยังพูดด้วยซ้ำวัลลอฮุยะซิมุกะมินันนัส ในสุเราะห์อัลมาอิดะฮ์อายะห์ที่หกสิบเจ็ด
อัลลอฮ์จะปกป้องเจ้า
อัลลอฮ์จะปกป้องเจ้าจากมนุษย์ผู้ชั่วร้าย
อืม
ชีอะห์เนี่ยอธิบายด้วยซ้ำว่าคำพูดเนี่ยที่จะปกป้องมนุษย์จากบรรดาผู้ที่ชั่วร้ายเนี่ยคือ
จะปกป้องเจ้าให้พ้นจากมนุษย์
ปกป้องนบีมุฮัมมัดในการประกาศตำแหน่งอาลีด้วยซ้ำแต่ประทานโทษไม่ได้ปกป้องตัวผู้ประกาศผู้ประกาศไปแล้วตำแหน่งไม่เคยปกป้องเลย
โอ้โหนี่ครับ โอ้ไม่ได้นี่มันไร้สาระอาจารย์
ก็มันไร้สาระก็สรุปก็คืออัลลอฮ์บอกว่าจะให้นบีได้รับชัยชนะเหนือมุนาฟิกแต่เอาเข้าจริงในประวัติศาสตร์ชีอะห์คือมุนาฟิกอะไรได้รับชัยชนะเหนือนบีนบีจะสั่งเสียก่อนตายก็อ้างมุนาฟิกชื่ออุมัรขัดขวาง
อืม
พอพอพอนบีตายไปแล้วมุนาฟิกไอ้ที่ขวางนบีตั้งแต่นบีมีชีวิตก็ขึ้นสู่อำนาจ ท่านอาลีซึ่งเป็นตัวแทนของนบีเป็นอิหม่ามรองจากนบีก็ถูกมุนาฟิกรังแกอีก
และอัลลอฮ์จะปกป้อง
ถูกฆ่าอีกไม่รู้ยังไงและที่สำคัญอาจารย์ชริฟ
และและ
ที่สำคัญอาจารย์ชริฟเขาอธิบายว่าที่อบูบักรอุมัรอุสมานเนี่ยพิชิตโลกทั้งหมดกำราบอาณาจักรเปอร์เซีย
ได้
กำราบอาณาจักรโรมันไม่ได้ทำเพราะอิสลาม
อ๋อ
ทำเพราะผลประโยชน์ทางวัตถุต
เห็นไหมเห็นไหม
้องการปล้นสะดมทรัพย์สินราชวังเนี่ยก็ไปกัน
ใส่ร้ายเหมือนกับตะวันตกใส่ร้ายนบีเลย
เหมือนกับตะวันตกแล้วก็โหช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่ผมถามเลยนี่
เห็นไหม
ทำไมคุณไม่บอกมานบีทำสงคราม
เพื่อ
เพื่อยึดทรัพย์สินมั่ง
เพื่อยึดผู้หญิงปล้นสะดมทำไมไม่บอกบ้าง
เพื่อปล้นสะดมมั่ง ทำไมไม่บอกมั่ง
ทำไมเห็นไหมผมบอกแล้วไงชีอะห์มุ่งไปที่ตัวซอฮาบะห์ชาวตะวันตกกลุ่มหนึ่งมุ่งไปที่ตัวนบีช่วยช่วยกันทำลายอิสลามคนละด้าน
เป็นหลักอืม อืม
จบ จบเลยตรงนี้เรียบร้อยเลย
อืมใช่แต่ประธานโทษอาจารย์ชริฟดินแดนที่ท่านอุมัรพิชิตมาที่กว้างขวาง
นะครับ อืม
พออาลีขึ้นเป็นคอลิฟะห์อาลีก็ปกครองดินแดนนั้นต่อ
อ่าสืบทอด
อ้าว ตกลงในของโจรนี่เอามาใช้ต่อได้ไหม
<laughs> อาจารย์ใช้ได้นะตรรกะนี้
ใช่คือคือแปลกอาจารย์ชริฟพอดินแดนพอในสมัยอุมัรเขาบอกอุมัรเนี่ยเลวไปปล้นสะดม
รู้ว่าเป็น อ๋ออย่างนั้น
อาณาจักรต่างๆใช่
ขนาดนั้นน่ะ
ขนาดนั้น
แต่เวลาอาลีท่านอาลีเป็นคอลิฟะห์
แต่พออาลีขึ้นเป็นคอลิฟะห์เขาบอกว่าไม่มีผู้นำคนใดที่ปกครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แต่จะทำตัวสมถะแบบอาลีและไออาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะใครเอามาล่ะ
รับของโจร
ก็รับของโจรยิ่งสมัยอุสมานนี่ขยายกันจนไม่รู้จะขยายยังไง
เห็นไหม ท่านเห็นแล้วไหม ความ
อียิปต์เนี่ยอียิปต์ใครพิชิตล่ะอัมรุมูอาส
โอ้โหอาจารย์ ยิ่งพูดยิ่งยิ่งโมโหนะยิ่งโมโหนะคุณคุณ
ยิ่ง ยิ่งโมโหอืม
คุณเลวกว่าซอฮาบะห์มากซอฮาบะห์ที่อัลลอฮ์ชมเป็นชาวสวรรค์นี่คุณคุณใส่ร้ายแบบหน้าด้านมากเลย
อืม
นะครับหน้าด้านมากเลยคุณใส่ร้ายซอฮาบะห์อย่างไม่มีชิ้นดีเลย
อืม
ท่านคุณ double standard คุณเลือกที่รักมักที่ชังอย่างเลวร้ายมาก
อืม
นะครับเตาบัตท่านเตาบัตซะนะครับก่อนที่ความตายจะมาถึง
อืม
เพราะว่า เราวิเคราะห์ด้วยหลักฐานด้วยเหตุผลด้วยสติปัญญา แนวทางของลูกหลานนบีไม่มีทางเป็นอย่างนี้เด็ดขาด
อืม
แนวทางของผู้มีสติปัญญาไม่มีทางอย่างนี้เป็นอย่างนี้เด็ดขาด ขอฝากเอาไว้ให้คิดสำหรับวันนี้ ขอจากไว้เพียงแค่นี้จนกว่าจะได้พบกันในครั้งถัดไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์